โอ้โห ยิ่งใหญ่สุดๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอให้ผู้เล่นนะครับของแต่ละคณะลงมาก่อนนะครับลงมาก่อนเนาะตามหมายเลขนี้เลย เราได้มีการให้ออฟโรดแรนดอมไปก่อนหน้านี้เรียบร้อย นี่เชิญครับ อ่ะว่าไงต้าห์อู๋ว่าไง เพลงไหนเพลงไหนเพลงไหนออฟโรดสลับนะคุณร้องสักเพลงหนึ่งแล้วเพลงเชียร์
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เปรี้ยวจะทำยังไง เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องกินสับปะรดสับปะรดมีตาลอดตัว มีตัวหลายตา เอาฮุลลาฮุลลา สับปะรดสับปะรด เฮ้ย
โอเค มานี่ฮะเดี๋ยวเอารถอยู่ตรงกลางเลยนี่น้องจังหวัดสีแดงป่ะอยู่ตรงไหนอันนี้เหรอ โอเคเอารถครับขยับมานิดหนึ่งฮะ ตอนนี้ครบยังเลยสำหรับแต่ละคณะครับ ครบไหมครบไหม ครับหนึ่ง ขาดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งเห็นว่าขาดไปหนึ่ง
อุ้ย ไม่เป็นไรผมว่าฝั่งนี้น่าจะครบแล้ว
น้องนี่ทำนี้ก่อนนะทำนี้ก่อน
ยังไม่ครบหรอครับ
ยังอีกเหรอ
โอ้ยยังฝั่งไหนครบแล้วบ้างครับ
ครบยังครับพยายามสา
ครบแล้ว
วิศวกรรมของติ่งครบยัง
โอเค
จ๋า
จริงครบแล้วห้ามเลิกนะครับ
เฮ้ย
สงสัยน่าจะครบอีกฝั่งเดียวตอนนี้ไม่ครบสักคนเลยครบอยู่ฝั่ง
โทษทีครับ
เขาให้มางานวันเกิดไม่ได้มาจีบผม
ทำไมหรอ เอางี้ ก็เหมือนแบบว่า feel แบบรุ่นพี่จีบรุ่นน้องไง
อุ้ย
อยากบอกคนดีว่าพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลยโฉมงามตามเฉยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะจีบพี่ไหม เออ
โอเคสรุปตอนนี้ ยังไงครบไหมแต่เราขอเริ่มจากทีมนี้ก่อนเลยยังไม่ครบหรอครบยังครับ25 คน ส่งไหม
เขาครบแล้วแต่เขาไม่พร้อม เอางี้อ่ะผมว่าน่าจะครบแล้ว
น้องอ่ะยืนขึ้นเลยนะครับ
สปีริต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 
จริงเหรอ
อ๋อ
โอเค
โอเคครบแล้ว
อ่ะคนเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน เดี๋ยวขอเชิญนะครับทีมนี้เลย มาบริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน เชิญออฟโรดเดี๋ยวยืนประจำที่
ได้เลยครับ
โอเคก็คือกากบาทตรงกลางแล้วคณะนี้เดี๋ยวคุณมาเข้าแถวนะครับหัวแถวอยู่ไหนฮะหัวแถวอยู่นี่ครับหัวแถวมาแล้วครับมาเลยตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยทุกคนตามมาเลย
หัวแถว
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับตามมาเลยครับ นี่ ต้าห์อู๋ครับเกมนี้25 คนไม่ใช้ลูกบอลเลยหนึ่งลูก
ไม่ยากครับทุกคน ไม่ยาก 25 คนโยนลงไปนะครับผมได้เท่าไหร่ถ้าคะแนนเท่ากันวัดกันที่เวลา จริงๆเกมนี้ไม่ยากครับผมแค่ใช้ใจโยนลงไปก็ได้
เฮ้ย เนี่ย คนมันรู้ใจกันนะใช้แค่หัวใจยังไงก็ลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นลูกบอลไม่สำคัญ
ครับ
หัวใจแล้วเนี่ยสื่อสารไปถึงเขาแล้วเราก็ลงแน่นอนใช่ไหมต้าห์อู๋
ครับ สู้ๆนะครับบริหาร ธุรกิจเพื่อศิลปิน
ธุรกิจเพื่อศิลปิน
น่าจะใช้คำว่าบริหารทรัพย์สินนะฮะ
โอเคพร้อมนะคนละหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยว โยนเสร็จปุ๊บแล้วเรากลับไปที่ต่อแถวได้เลยนะครับ ใช่ไหมไม่แต่ลูกบอลมันเล็กกันมันเบาด้วยโอเคพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
จะทำได้ไหม
โยนครับ เอา
ทำได้หรือเปล่า
ต่อครับต่อครับเร็ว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 เอาต่อเลยหนึ่งต่อเลยต่อเลยสองแล้วสองแล้วเร็วเร็วเฮ้ยโอ้โห โอ้โหดูลีลาไปครับโอ้โห ไปไปเร็วครับเฮ้ยโอ้โหชิวมากชิวมากไปครับ ไป เร็ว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 เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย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 ลงโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เร็วครับ ไปต่อไปต่อเฮ้ย ไปต่อครับ เร็ว ต่อครับเฮ้ย ไปครับโอ้โหไม่ลงไม่ลง ไปครับไม่ลงครับ เฮ้ย ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเร็ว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 ไปไป เอาเสียบตูดซ้ายเอาเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะแต่ย่างถูก
เอา
แต่ย่าง
สีน้ำเงินร้องเพลงให้หน่อยเร็ว สู้ สู้ ซ่าใครเป็นเชียร์ลีดเดอร์ลุกขึ้นมาเชียร์ด้วยหน่อยเร็วสี
เร็วเร็วเร็ว
สี่อ้าวงงเงียบกันเลย
อ่ะ สู้สู้ซาซาปาตังก้าปาตังกี้อ่ะสู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้า ปาตังก้าปาตังกี้น้ำกันเซ็กซี่ปาตังกี้ปาตังก้าโอเค อ่ะเรียบร้อยสำหรับสีน้ำเงินคณะบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินเดี๋ยวเรามาดูนับเลยไหมฮะนับเลยไหมครับนับเลยไหมนับเลยไหม นับเลยนะดูซิว่าได้กี่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16และ17ลูก17คะแนน โอเค อ่ะเชิญกลับประจำที่ได้เลยฮะ โอเคครับ จบไปนะ17คะแนน17คะแนนสำหรับบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินครับมาถึงคณะต่อไปคณะต่อไป ใช่ครับ อ่ะเราไล่เรียงกันเลยเนาะด้านนี้เลยพร้อมรถครับมากันที่ วิศวกรรมของติ่งครับผม เชิญจ้า เชิญเลยยืนขึ้นยืนขึ้น
ลาลาลาอ้าวฮิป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 โอ ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายเดินอุ้ยอายลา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 
อุ้ยคุณแต่คณะนี้ต้าห์อู๋เขามีเพลงเชียร์ของตัวเองใช่ไหม
ผมรอดูแล้วกันอย่าให้แพ้นะอย่าให้น้อยหน้ากว่าสีเขียวแล้วกัน
ยังไงสิ เนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวคุณเชียร์ให้เต็มที่ คุณเชียร์ให้เต็มที่พอเริ่มปุ๊บเอาเพลงเชียร์ของเราร้องให้สุดเสียงนี่เดี๋ยวต้าห์อู๋ตีกลองให้ เอาแล้วเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ ไก่ย่างเขาเพลงไก่ย่าง
เพลงไก่ย่าง
ใช่ มาพร้อมนะ วิศวกรรมของติ่งเหมือนเดิมนะฮะกติกาเหมือนเดิมครับรอสัญญาณจากพี่อาร์ตนะฮะ โยนให้ลงห่วงนะครับให้ลงตะกร้านะครับอย่าลืมไก่ย่างด้วยพร้อมไหมวิศวกรรมของติ่งพร้อมไหม พร้อมแล้ว เริ่มครับ
มาครับ
เอา ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม้เสียบแล้วเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะ ไป ไป
เสียบตูดขวาอ้าวร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ถูก
ไปไป
ถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้า
ไป
เอ้า
เอาเลยอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ โอ้โห ดูฮะ เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
เอ้
และสุด ท้ายครับโอเค เรียบร้อยครบ
โอ้โห
มาดูสิ สีนี้วิศวกรรมของที่เอารถเพิ่งเกมแรกเพิ่งเกมแรกนะฮะเดี๋ยวการช่วยการช่วย
ครับมา
โอเค1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
11
12
13
14
15
16
17
โอ้ยเกินแล้วนะเนี่ยโอ้โห18
19 21
20 22
โอ้โห22ลูก22คะแนน ว้าว ว้าว อุ้ยเยอะมากเยอะมากอุ้ยนี่ข้ามไป3ลูกเลยนะ เยอะมากโอเค ไปกันต่อสีต่อไปพยายามสาด มาเลยจ้ะสีม่วง ถึงเวลาของคุณแล้วนะ เชิญรอดู
โอเค
อาการเชียร์บอกเลยสู้มือด้วยสู้มือด้วยเชิญ
เพลงอะไรจ๊ะประธาน
อันนี้พยายามสาด
เพลง
เอาเพลงสู้ซ่าสู้ซ่า
ซูซ่า
สู้ซ่า
โอเคอ่ะพร้อมนะพยายามสาดครับเตรียมตัวนะ เอารถพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับมา
โอเค และถ้าพร้อมแล้ว
ไกลจังอ่ะนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับถูกไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องยืนตรงนี้
โอเค
โหเกือบแล้วโอ้โห
นี่ครับมาเกือบแล้ว
ถูกไหมถูกไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าตรงนี้เปล่า นี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเค
ได้ถูกแล้ว
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วพยายามสาดเริ่มครับ
พยายามหน่อยนะจ๊ะ
ไปพร้อมกัน
ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาเอาโรสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่
จังหวะจังหวะจังหวะ สู้สู้ซ่าซ่าปาตะกร้า
กาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาเอาโรสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่เอาโรดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
สู้สู้ซีซีปาตะกี้ปา
ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาเอาโรสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่อโรดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ สู้สู้ซ่าซ่าน้องกองกรองดีให้ตรงจังหวะคนร้องด้วยนะคะ
อ๋อ ได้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  เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะ อ่ะเสร็จพอดี
เอา คำว่าออฟโรดเซ็กซี่ลากยาวๆหน่อย
เซ็กซี่
โอเคนะ
ได้
สู้ซ่าใหม่หนึ่งสองสาม
สู้ ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาออฟโรดสู้ซ่านักกีฬา ออฟโรดผิวดีเซ็กซี่ สู้ซ่ากรี๊ดค่ะกรี๊ด ทุกคนพูดกันว่าเก่งมากขอบคุณค่ะ
เราไปให้กับพยายามศาสตร์ด้วยโอ้โห แม่
ยอด
นะฮะโอ้ประธานเชียร์ร้องไม่ตรงกับมือกลองเรานะฮะสุดยอดเลย มาดูดีกว่าพยายามศาสตร์กี่คะแนนเลย
โอ้โหได้เหรอเนี่ย
ได้ละ
หยอกเขาเล่น
โอเค อ้าวมาถึงคณะสุดท้ายของเรานะครับเหลือเศษเงินศาสตร์ เดินขึ้นเลยฮะเดินขึ้นเลยฮะเดินขึ้นเลย
เฮ้ยทีมนี้พี่อู๋ดูเชียร์เป็นพิเศษนะ
เออจริงดูเขาแบบเทใจไปให้เขานะ
ไม่
จริงครับผม
แล้วเขาร้องเพลงพี่อู๋ด้วย
จริงเหรอเขาร้องเพลงอะไร
ใช่ ไหนขอหนึ่งทีได้ไหมครับ
เพลงเชียร์เพลงเชียร์เพลงเชียร์
เพลงเชียร์
5 6 7ไปอยากกิน
โอ้โห มาใช่นะมาเลยครับเข้าแถวได้เลยครับเข้าแถวได้เลยฮะโอเค
มาเลยครับ
เดี๋ยวเกมต่อไปนี้เราจะแผ่วเราจะออกไม่ได้นะฮะโอ้โห รอบนี้สีเขียวของมันแรงมาก
ต้องถามตัวแทนก่อนคิดว่าจะทำได้มากกว่า 22 ลูกไหมครับ
ครับ
มากกว่าแน่นอนมั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจในตัวออฟโรด
โอเค คาดหวังแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
โอเคอ่ะพร้อมนะและถ้าพร้อมแล้ว เริ่มมาเลยครับ เอามาเพลง
1 2 1 3 3 4แล้วบอกว่าออฟโรดน่ารักมาก เอาไงนะ
เร็วเร็วเร็ว
สีเขียวพร้อมไหมพร้อม 3 4
เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ว่าอะไรครับ
อะไรนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อ๋อก็แอบมา
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ติงตองเก่งมากสุดยอดพี่
เก่งสุดๆเลย เอ๊ะโอเคเอาตัวกินข้าวยังกินข้าวยังกินยังกินข้าวยัง กินข้าวยังกินข้าวยังกินแล้วเนาะ
กินแล้วพี่กินแล้ว ใช่ใช่
โอ้โห เนี่ย บอกแล้ว
ถือว่าไม่น้อยนะ
ไม่เยอะนะก็ไม่เท่าไหร่นะสีเขียวอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่เปล่าก็ไม่เท่าไหร่เปล่ามานับกันดีกว่า
นับกันดีกว่าครับมา
โอเคตอนนี้สูงสุดคือ22ลูกของรถคือวิศวกรรมของติ่งนะฮะถ้าทีมนี้น้อยกว่าด้านนู้นชนะเลย
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
มา1
2
3 5
4 6
7
8
9 11
10 12
13
14
15
16
17
18
19
20 เอ้ย
และ เพราะฉะนั้นนะสำหรับเกมแรกครับเกมโยนลูกบอลผู้ชนะคือวิศวกรรมของเด็ก
โอ้โห
ว้าว
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมแพ้เกมก็ได้ชนะใจเธอก็พอ
ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยว เรา ขอรางวัลนิดนึงฮะขอรางวัลนิดนึงแล้วเชิญตัวแทนใช่ไหมฮะขอเชิญตัวแทนเนาะรับของรางวัลนะครับ มาของรางวัลนิดนึงเนาะ โอ้โห ยังไงฮะต้าโอ๋
ย้ายฝั่งไปอยู่สีนู้นแทน
ได้ ตอนนี้ถือเป็นตัวฟรีต้าโอ๋เป็นตัวฟรีโอเคนะสามารถไปได้กับทุกสีนะครับออฟโรดนี่ตอนนี้เขาย้ายแล้วนะเขาย้ายสีแล้วเขาย้ายสีแล้วเขาอยู่สีน้ำเงินแทนแล้วเขาไปบริหารธุรกิจนะ
ถูกต้อง เฮ้ย เขามาคณะตรงนี้แล้ว
วันนี้เป็นตัวฟรี
ไหนเขาดูไหนคณะพยายามศาสตร์นะครับขอเสียงคณะพยายามศาสตร์หน่อยแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยเราต้องอย่ายอมเพราะเราชื่อคณะพยายามศาสตร์ถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอย่ายอมแพ้เข้าใจไหมครับ
จริง นี่เขามีทุกความพยายามขาดแค่ความสำเร็จนะ
เฮ้ยอันนี้เจ็บมาก
ยอม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาแน่นอนเกมต่อไปมาแน่นอนมาแน่นอนโอเค
ครับ
อ่ะดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลก่อนเนาะโอเคครับและนี่คือวิศวกรรมของจริงนะครับขอเชิญตัวแทนมาเลย
โอ
อุ้ย้ มีถ้วยรางวัลด้วย มีถ้วยรางวัลด้วย เชิญเลย เชิญเลย โอเค ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะย้ายฝั่งแล้วโทษทีพอดีมุมขวาไม่ค่อยหล่อฮะ
นี่คือรางวัลนะครับผม นี่นะมีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับวิศวกรรมของเอง
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับทีมวิศวกรรมของติ่งนะครับ
ได้เลยได้เลย ได้ โอ้โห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 
อ่ะเดี๋ยวขอเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึก
ได้ แล้วเดี๋ยวเอารถอย่างนี้ ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกนะครับ
ระลึกระลึกโอเค
อ๋อระลึก รูปหนึ่งนะครับนี่โซนนี้เลยใช่ไหม
ได้ครับ ใช่ตอนนี้
ไหน ใครทีมวิศวกรรมของดีเนี่ยยกมือหน่อยเร็ว
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยยกมือหน่อย
อ๋อโอเคได้มา
ถ่ายรูปมานิดนึง
เป็นที่ ถ่ายรูปไว้หน่อยครับเก็บไว้
ได้เลยครับ
ทีมเขาชนะเหรอ
มา ผู้ชนะเกมแรกของเรา นี่ กล้องนี้นะกล้องนี้นะทุกคนวิศวกรรมของดี
นี่
พอดีว่ามีคลาสลืมเลยว่ามีเรียน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจบคลาสแล้วเดี๋ยวรีบลงมา
อ๋อไปเรียน
เหรอ
อาจารย์เรียก
อ๋อ
ได้เลยน้องไม่เป็นไรน้อง
เดี๋ยวมานะฮะน้องๆตั้งใจเป็นสแตนนะครับรักนะครับ
โอเคอ่ะขอบคุณต้าห์อู๋ด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ ยอดเยี่ยมเอาล่ะ อะไรเหรออะไรเหรอ อะไรเหรอ โอเค เอาผ่านไปเกมแรกผ่านไปเกมแรกนะครับเป็นไงบ้างฮะออฟโรดเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ยังเลยนะ
ยังไม่เหรอ
ต้องถามแฟนๆก่อนว่าเหนื่อยกันหรือยัง
ไหวหรือเปล่า อ๋อ
เขายังไหวกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เกมต่อไป
ครับ
วันนี้เห็นออฟโรดเตรียม อีกหนึ่งความพิเศษมาด้วยคือมีไอศครีมใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ เดี๋ยวเรามีไอศครีมมาแจกให้กับเฟรชชี่ทุกคนกันก่อน
ใช
ก่อนจะเข้าสู่เกมต่อไปจะได้เติมพลังกันนิดนึง
่ ถูกต้อง
นะเดี๋ยวน้ำตาตกไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลี้ยงทุกคนเองวันนี้
นี่ นะครับรุ่นพี่ใจดีไหมล่ะนะฮะสปอร์ตใจดีอะไรนะเดี๋ยวขอเชิญนะฮะเดี๋ยวมาที่งานเสิร์ฟไอศครีมให้กับเฟรชชี่ทุกสีเลยนะครับผมโอเค
แน่นอน
มาแล้วมาแล้ว
นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมักเน่ใครที่อยากแบบว่าหน้าแบบว่าเฟชชี่ดูเด็กน้อยแบบว่าอุ้ยเขามีลิปเขามีแบบว่าเขามีแบบรอง
โอ้
cushion
เป็น cushion เนาะ
เป็น cushion แล้วผมเป็นพรีเซนเตอร์ไงเพราะฉะนั้นแล้ว
หน้าใสหน้าเนียนแล้วก็เป็นเฟรชชี่ตลอดกาล
ถูกต้องนี่คือขนาดแบบโอ้โหเล่นกีฬาฉ่ำมาขนาดนี้แบบหน้ายังเป๊ะ
โอ้จริงคือแบบนี้มองใกล้ๆแบบโอ้โหหล่อ